การเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ต้องเห็นสิ่งที่รักเจ็บป่วยหรือใกล้เสียชีวิต ต้องใช้ความเข้มแข็งทางจิตใจอย่างมาก เพื่อผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ nicky มีแนวทางและคำแนะนำที่อาจช่วยเพื่อนๆได้ดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ยอมรับความจริง ยอมรับว่าการจากไปเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ข้อที่สอง ฝึกสติให้อยู่กับปัจจุบัน โฟกัสที่ปัจจุบัน โดยไม่ปล่อยให้ความคิดบินไปในอดีต หรืออนาคต การคิดถึงอดีตทำให้เราทุกข์จากสิ่งที่เคยมีเคยเป็น เช่น เราเคยมีความสุขด้วยกัน เขาเคยแข็งแรง การคิดถึงอนาคตก็จะทำให้เราเป็นทุกข์จากสิ่งที่กำลังต้องพลัดพรากจากลา และจากข้อมูลงานวิจัยของคุณจอห์นคาเบตซินบอกว่าการฝึกสมาธิทำให้เรามีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ทำให้เราสามารถอยู่กับสิ่งที่เรารักอย่างมีคุณค่าและมีความหมายในทุกนาทีที่ยังมีกันและกัน ข้อสาม เปลี่ยนแปลงพลังน้ำตาเป็นศรัทธาในรัก ในขณะที่กำลังเผชิญหน้ากับความเสียใจ แทนที่จะเอาพลังพุ่งไปในทางเศร้า แต่ให้เราเปลี่ยนทิศทาง เอาพลังพุ่งไปสร้างในสิ่งดีๆ ให้ทุกนาทีมีความหมายที่สุด ข้อสี่ ควบคุมอารมณ์ด้วยการใช้เทคนิคการหายใจ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกช้าๆ ทำแบบนี้ประมาณ สิบ ครั้ง เพื่อปรับระบบประสาทอัตโนมัติ หรือ Autonomic Nervous System ให้เข้าสู่สภาวะสมดุล และลดระดับของฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลลง ออกเดินเล่นหรือพูดกับตัวเองในทางที่สร้างสรรค์ เช่น ฉันจะใช้เวลาที่เหลืออยู่นี้ให้มีความหมายที่สุด ข้อห้า การใช้เวลาอย่างตั้งใจ คือการใช้เวลาที่เหลืออย่างมีคุณค่าและมีความหมาย อาจทำสิ่งที่พิเศษร่วมกัน หรือแม้แค่อยู่ด้วยกันอย่างสงบ สร้างความทรงจำที่ดี และใช้เวลาที่มีทุกนาทีอยู่กับสิ่งที่เรารักอย่างตั้งใจ ข้อหก เรียนรู้และเติบโต เรียนรู้จากประสบการณ์ที่เจ็บปวด โดยใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เราแกร่งขึ้น ใช้ความเจ็บปวดให้เป็นแรงบันดาลใจในการทำสิ่งดีๆ ยกตัวอย่างเช่น คนที่สูญเสียสุนัข สัตว์เลี้ยงอันเป็นที่รัก เขาตัดสินใจบริจาคเงินเข้ามูลนิธิสัตว์ไร้บ้านตั้งแต่นั้นเรื่อยมา ข้อเจ็ด การยอมรับและการปล่อยวาง ยอมรับว่าเราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องปล่อยวาง ให้ยอมรับว่าการจากไปเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรของชีวิตตามหลักคำสอนของพุทธศาสนา ข้อแปด การดูแลตัวเอง ในขณะที่เราดูแลสิ่งมีชีวิตที่เรารัก อย่าลืมดูแลตัวเอง รักษาสมดุลทางกายและใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่ดี แนวทางเหล่านี้สามารถช่วยให้เราเผชิญหน้ากับการสูญเสียด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง แต่อ่อนโยน และมั่นคงจากภายใน ความสูญเสียเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ nicky เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเผชิญอยู่กับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งนะคะ